สวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้นะครับผมพบกับที่ปรึกษานะครับคุณเนนันท์แสงพนิสกุลนะครับผมหรือเซลล์หนึ่งนะครับผมพร้อมกับ
สวัสดีครับผมที่ปรึกษาการขายวรุษมลิทองนะครับอยู่ที่โชว์รูม Honda First นะครับรองรังสิตคลองสองนะครับธัญบุรีนะครับผม
ครับผม ได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับผมในตัวของ Civic จี สิบเอ็ด นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิบเอ็ด ข้อดีของ จี สิบเอ็ด นี้มีอะไรบ้าง เราตามไปดูกันเลยนะครับน้องเก๋อย่า
ก็เริ่มต้นนะครับหลักๆนะครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับจางหน้ากระจังหน้านะครับ
นะฮะ
ในแบบที่เป็นแบบแนวสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวไฟหน้านะครับรอบคันก็คือจะเป็นแบบ
อืม
Full แอล อี ดี นะครับ
โอ้ยครับผม
ตัวนี้มาพร้อมโลโก้ อาร์ เอส นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของตัวรุ่นที่เป็น
อืม
อาร์ เอส นะครับก็คือจะมีชุดแต่งที่เป็นของ
เอ อ
อาร์ เอส มาให้จากโรงงานเลยนั่นเองนะครับ
ครับผม อืมแล้วพร้อมกับนี่ครับกันชนหน้าแบบสปอร์ตนะครับผมอ่าก็ให้ความหรูหราสปอร์ตสวยงามนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาไล่ไปจุดๆเลยนะครับผมว่า
ใช่ครับ
สิบเอ็ด ข้อดีมีอะไรอีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปทางนู้นนะครับไปครับน้องเก๋ เดี๋ยวเชิญมาดูเลยครับ อ่าอันนี้คืออะไรครับน้องเก๋
ตัวนี้ครับจะให้เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับสีดำนะครับตัวนี้เฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับผม
ครับ
ข้อดีของมันก็คือว่าให้ความสวยแล้วก็ดุดันแล้วก็ดูสปอร์ตมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้
โอ้ดุดันด้วยใช่ไหมครับผม
ดุดันมากครับลองสังเกตสีนะครับจะดูเป็นตัวนี้นะครับมันจะให้เป็นประมาณสีโทนสีดำผึ้ง
เพราะ ดำด้านเลย
จะตัดกับรถทุกรุ่นนะครับที่เป็นรุ่น อาร์เอส
อ๋อ
หมดเลยนะครับผม
ก็คือเขาออกแบบมาวิศวกรก็คิดไว้ให้แล้วนะครับผม
สุดยอดมากครับผมบอกได้เลย
แทบไม่ต้องคือง่ายๆว่าออกตัว ไอ ไปเนี่ยแทบไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อแม็กอะไรแล้วว่างั้น
จบจากโรงงานได้เลยครับผม
อ๋อแล้วขอเพิ่มอีกสักสักสองนิ้วได้ไหมเป็นขอบสิบเก้า ยี่สิบงี้ได้ไหมครับน้องเก๋
นิ้วไหนบ้างครับ
<laughs> น้องเก๋อย่าชูนิ้วผิดนะครับผม
ได้ครับได้
เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปนะครับผม
ได้ครับ
อ่าอันนี้ครับผม
ตัวนี้นะครับผมกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็คือจะทำเป็นโทนที่เป็นสีดำแต่ว่านะครับตัวนี้จะมีข้อดีอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
อืม ยังไงครับน้องเก๋
เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวครับ
ครับ
รุ่น อาร์ เอส นะครับจะมีเลนวอชนะครับเราจะเห็นภาพนะครับจากด้านฝั่งนี้นะครับขึ้นที่ตัวหน้าปัดหน้าจอของตัวรถยนต์
อืม อ๋อ อ๋อก็คือก็คือเหมือนจะเชื่อมภาพจุดมุมบอร์ดเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
อ่าที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็คืออ๋อเข้าที่หน้าจอตรงกลางของในตัวรถเลย
ปลอดภัยครับเพื่อความปลอดภัยด้วย
อ๋อไม่ต้องมีไฟกระพริบเล็กๆอะไรอย่างนี้เราไม่อ๋อเราไปเป็นภาพไปเลยก็โอเคนะครับผม
ใช่ใช่ ครับพี่ นี่ครับถัดมาครับ
อ่าต่อไปครับ
ตัวมือเปิดนะครับก็คือจะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ
อุ้ย
โห
ตกใจเลยน้องเก๋อะไรครับเนี่ย
เราเรียกว่าโอ้ my god นะครับ
โอ้ my god นะครับผม
ตัวนี้ก็คือเฉพาะรุ่นอ่าถ้าเป็นทุกรุ่นนะที่เป็น
ใช่ครับผม
ก็คือถ้าเราล็อกรถนะครับตัวรถก็คือจะพับกระจกแบบอัตโนมัตินะครับหาก้เราอยู่ใกล้รถครับเราปลดล็อกครับ
โอ ดีครับ เออ
กระจกก็จะเปิดให้อัตโนมัติเช่นกัน
ก็จะออกมา พร้อมขับขี่ออกไปได้เลยโอเคครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าครับต่อไปครับแล้วอันนี้ครับน้องเก๋ น้ำมันนะครับผมเติมได้ตั้งแต่อะไรครับเนี่ย
จริงๆสมัยก่อนนะครับตัวรถรุ่นที่เป็นตัว Civic นะครับเราจะเติมได้สูงสุดนะครับถ้าเป็นตัวเทอร์โบอย่างนี้นะครับจะเติมได้แค่เอ่อ อี ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบนะครับผม
แต่ณวันนี้ครับเราทำให้ประหยัดขึ้นครับ Civic ก็จะสามารถเติมได้ถึง อี แปดห้า แล้ว
อ๋อก็คือเติม
ใช่ครับ
อี แปดห้า ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยว่างั้น
ใช่ใช่แล้วครับใช่แล้ว
โอ้อย่างนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเลยครับ
โหสุดยอดเลยครับว้าว
อืมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกิดเมียให้ตังค์มาพันหนึ่งไปเติมมันนี่เม้มได้ไหมน้องเก๋
โอ้สบายเลยครับเราเติมแค่ร้อยเดี้ยวก็พอ
โอ ยโอ้น้องเก๋สายเม้มนะครับเนี่ยโอเคครับ
<laughs> นี่ครับพี่หนึ่งไฟท้ายครับตัวนี้ก็คือจะเป็น
อืม
Full แอล อี ดี เช่นกันครับ
โอ้เป็นยาวๆมาเลยใช่ไหมครับน้องเก๋
ใช่ครับแต่นี้ครับพิเศษหนึ่งเรื่องนะครับ
ยังไงครับน้องเก๋ อุ้ยน้องเก๋ใช้นิ้วอะไรเตาะเอามานะครับเนี่ยอ๋อนิ้วชี้นะครับผมโอเคครับ
นิ้วชี้ครับ ตัวนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องใช้แรงในการยกฝาท้ายอีกต่อไป
อ๋อก็คือ
อันนี้
ปรับขึ้นมาให้เองเลยนะครับผมอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ด้านในเนี่ยครับค่อนข้างจะกว้างมากนะครับ
อืมยังไงดีครับเก็บอะไรได้บ้างครับน้องเก๋
ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ
โอ้ยน้องเก๋ถ้าออกไปเนี่ยเฮียปิดแน่นอน
ไม่ไม่ดีครับ ได้ครับแต่ว่าตัวนี้ครับเราเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งจุดนะครับสังเกตว่านี่ครับด้านหลังครับตัวนี้ก็คือจะมีสปอยเลอร์หลังนะครับแบบสปอร์ตมาให้ลูกค้าเลย
ยังไงครับ อืม อ๋อ
และครับลูกค้าทุกรุ่นครับทุกเกรด พี่หนึ่งแนะนำได้เลยครับว่า
ครับผมก็คือจะเป็นท่อคู่นะครับผมมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเพียงแต่ว่า จะมีเขาเรียกปลายท่อไอเสียให้ให้เฉพาะตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะครับก็คล้ายๆกับตัวสปอยเลอร์ครับก็จะมีให้เฉพาะตัว อาร์ เอส นะครับผมอ่า
และทุกรุ่นนะครับหากคุณถอยหลังครับ
อ่ายังไงครับน้องเก๋
เขาก็จะมีกล้องครับส่องท้ายรถให้ครับ
ภาพด้านหลังอ๋อก็คือปรับได้
เกิดมีใครมานอนอยู่เนี่ยครับเซ็นเซอร์ไม่ร้องยังไงกล้องก็จะเห็นเช่นกันเหมือนกัน
ฮะ อ๋อก็คือปรับได้สามมุมมองเลยนะครับผมอืม
ใช่แล้วครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ก็คือกว้างสูงต่ำอะไรที่เขาพูดกันแล้วก็คือมีกระถางต้นไม้อะไรอยู่อย่างนี้ก็คือเราก็เห็นหมด
ทับได้แตกไปเลยครับ
พอทับแตกเลยใช่ไหมอันนั้นคือสมัยก่อนที่มันจะ
แล้วไปก่อนทำไมนี่ไม่ครับใช่ฮะ
ตัก โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับผม
ตัวนี้ครับปึ๊บ
อืม
อ่าเชิญครับพี่ยา
โอ้ ไหนครับ อุ้ยมีไฟอะไรแดงๆด้วยครับน้องเก๋
อันนี้ก็คือจะมีไฟสองเท้าสีแดงนะครับพร้อมกับด้านข้างนะครับให้ลูกค้าเลยสปอร์ตแน่นอนครั้บทั้งคัน
โอ้ย โอ ย โอ้ยสวยหรูหราเลยนะครับเนี่ยเอางี้ครับน้องเก๋เดี๋ยวเรามาพบกับ ภายในนะครับของตัว Civic นะครับผมแบบว่าเราดูเลยครับว่าภายในมีออปชันอะไรนะครับเอาแบบเต็มระบบไปเลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไป โหพี่หนึ่ง
ยังไงครับน้องเก๋
ภายในกว้างมากเลยอะพี่โอ้สีดำด้วยอะ
เอ้ ย เอ้ย
สวยๆมันมันกว้างขนาดนี้อะพี่
โอ้มันคือตัว Civic ข้อดีของ Civic ตัว
โอ
จีสิบเอ็ด
้
เรานะครับผม
อุ้ยรุ่นใหม่
ภายในกว้างขวางครับใช่ครับ
พี่หนึ่งไม่มีเข็มแล้วเหรอครับพี่
อ่ามันไม่มีแล้วครับน้องเก๋เข็มเย็บผ้าอะไรพวกนี้
<laughs> เข็มใหม่ครับ
เข็มไฮอ๋อไม่มีแล้วครับน้องเก๋เพราะเดี๋ยวนี้
ครับ
เราเป็นหน้าจอนะครับ ที เอฟ ที นะครับมาให้กับลูกค้าเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นสิบจุดสอง นิ้วนะครับผม
โอ้กว้าง
ซึ่งจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับผม
ครับพี่
อ่าพร้อมกับนะครับผมมี หมวดการขับขี่นะครับสามหมวดให้ด้วยกันนะครับผม
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะมีเป็น Eco Mode นะครับผมก็สามารถปรับที่ตรงคอนโซลนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ผมว่าครับ
แล้วก็เป็นแบบ normal ขับแบบธรรมดา
normal ครับผมโอเค
แบบเราต้องการขับแบบโหมดสปอร์ตกดไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะเป็นแดงๆขึ้นมาตรงหน้าจอเลย
normal อ๋อ มันก็จะแรงๆหน่อยนะเฮียนะ
ใช่ครับมันก็จะขับแบบสนุกครับสปอร์ตสบายนะครับผมอัตราการเร่งนะครับผมก็ดีเยี่ยมเลยนะครับผม
อืม อืม อืมครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวอันนี้นะครับผมเรามาดูที่ตัวของเครื่องเสียงกันนะครับผมเครื่องเสียงนะครับของเราเป็นหน้าจอแบบเก้านิ้วนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดตัว อี แอล อี แอล Plus นะครับผมจะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับผมซึ่งตัวนี้จะว้าวมากนะครับน้องเก๋ว้าวยังไงครับว้าวว้าว
ครับ อ๋อ ว้าวครับพี่ว้าวครับ
ว้าวแล้วครับผม ก็คืออันนี้จะมีนะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วนะครับผม
อ๋อเมื่อก่อนมีเสียบสาย
ใช่ครับระยงระยางเกะกะครับน้องเก๋
อันนี้ไม่ต้องเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมอันนี้ก็มีให้ทุกรุ่นเลยนะครับผม
อือหือทุกรุ่น
ก็อันนี้สะดวกสบายมากในการเชื่อมต่อนะครับผม
ครับ
และตัวนี้เรามีระบบนำทางให้ด้วยนะครับผม
Navigator
ใช่ครับเป็นระบบแบบใหม่เลยนะครับผมใช้งานง่าย
ครับ ครับ
สบายพร้อมภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรมีครบถ้วนเลยนะครับแถมพร้อมกับตัวนี้ตัว
อืม
อาร์ เอส เราเนี่ย
ครับ
มีระบบเขาเรียกว่าระบบคู่มือครับแบบแมนนวลนะครับผม
แมนนวล
เฉพาะตัว อาร์ เอส เลยครับที่อยู่ในนี้เลยนะครับ
อ๋อเราไม่ต้องไปเปิดจากคู่มืออีกแล้ว
ใช่ครับแบบบางทีผู้หญิงแบบอุ๊ยอะไรอะอะไรโชว์ขึ้นมา
ไฟขึ้นโชว์อ๋อ
แล้วเพิ่นตอนนั้นมันมันมันดึกแล้วจริงๆนะอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวก็สามารถกดดูได้เลยครับผม
อยู่คนเดียว จากหน้าจอเลยเหรอครับ
ใช่ครับมันเป็นคู่มือเจ้าของรถเลยไฟอะไรโชว์เราก็สามารถกดเข้าไปตรงนั้นได้เลยก็จะบอกหมดเลยครับสถานะไฟโชว์เนี่ยคืออะไรสะดวกสบายไหมครับน้องเก๋
อ๋อ อ๋อ สะดวกมากเลยฮะอันนี้ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องรถก็สามารถใช้รถแบบนี้ได้เลย
อืม ใช่ครับผมแต่การที่ไม่รู้เรื่องรถเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ต้องขับรถเป็นด้วยนะครับผม
อืม ครับ อ๋อใส่เกียร์เติมน้ำมันเป็นจบเลย
ใช่ครับผมอันนี้คือข้อดีนะครับผมและแถมเครื่องเสียงเราตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมดแปดตัวเลยนะครับผม
อืมลำโพงของอะไรครับเนี่ย
ไพโอเนียครับน้องเก๋
โอ้เสียงดีมากเลยนะครับ Pioneer เนี่ย
โอ้โห ขอบอกเลยฟังเนี่ยลื่นหูเลยนะครับผม
อ๋อครับ
ไม่ต้องกลัวเลยนะครับแบบฟังสบายฟังเพราะนะครับผมอันนี้เรามีมาให้เลยนะครับผม
สปอร์ตสปอร์ตแน่นอน
ใช่และอันนี้หน้าจอที่เฮียบอกครับ ที เอฟ ที เนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนบอกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไม่คาดสาย Safety Belt ตรงตำแหน่งไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อ๋อก็คือห้าตำแหน่งเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับผมห้าตำแหน่งก็จะแจ้งเตือนเราเลยนะครับหรือตรงด้านหลังนะครับผมจะมีไฟเตือนนะครับเวลาแบบว่าเราไม่ได้คาดสาย
อืม ครับ
Safety Belt ด้านหลัง
อ๋อคือต่อไปนี้ไปคือเราต้องปลอดภัยแล้ว
ใช่ครับแล้วก็หน้าจอครับของเรา ที เอฟ ที เนี่ยคือมันจะมองไม่น่าเบื่อเลยมันสามารถปรับได้สองโหมดนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นแบบกลมๆนะครับผม
ครับ
อย่างสองก็คือจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นบาร์ครับผมมันจะเป็นแบบเป็นเป็นซ้ายขวาความเร็วอยู่นี้นี้อยู่นี้อะไรเงี้ย
อ๋อ สามารถเลือกหน้าจอได้
ใช่ใช่ครับก็คือให้อรรถรสในการขับขี่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม
มาพร้อมกับแอร์อัตโนมัตินะครับผมแบบ auto
แอร์ออโต้ครับผม
ใช่พร้อมกับแผงรังผึ้งนะครับผมคือคือจริงๆต้องบอกเลยครับ เขาเรียกว่าแผงแอร์แบบเนี้ยจริงๆเฮียจะเห็นอยู่ในรถแบบพวกสไตล์ซูเปอร์คาร์นะครับผม
ซุปเปอร์คาร์นะแพงๆผมก็เห็นอยู่
ใช่แต่นี่เราเอามาออกแบบนะครับแบบประณีตให้กับลูกค้าเลยนะครับผม
สวยมากเลยฮะ สี piano black เนี่ย
ใช่แล้วก็จะมีสี piano black ให้นะครับผมก็เรียบหรูนะครับผม
ใช่ครับ
สมฐานะครับผมอ่า
<laughs>
อันนี้นะครับผม
ครับ
เราจะมีในเรื่องของหน้าจอเครื่องเสียงให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมอ่าต่อไปนะครับเราจะมีในเรื่องของระบบ Honda Sensing นะครับน้องเก๋
อ๋อระบบความปลอดภัยหลัก
ใช่คือเป็นระบบความปลอดภัยหลัก
ได้ครับ
มีให้ทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ
ครับ
คือง่ายๆเรามีงบน้อยสมัยก่อนนี่จะต้องมีเฉพาะตัว อาร์ เอส นะครับ
ต้องตัวล้านสองเลยครับ
ใช่ครับอันนี้เรามีให้ตั้งแต่ตัวแรกเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องเก๋อธิบายครับระบบ Sensing ตัวนี้มีอะไรบ้างครับผมน้องเก๋
ครับ อ๋อได้ครับ คือข้อแรกครับ อ่า ตอนนี้ต้องย้อนไปก่อนว่าเมื่อก่อนนะครับ ระบบ Sensing เราเนี่ยมันจะมีแค่
ครับ
ห้า ตัวนะครับ
ครับผม
แต่ณปัจจุบันครับ ถ้าเป็น เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มันจะให้มา หก ตัวนะครับ อันนี้ก็ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
อืม อ่าครับ
หลักๆนะครับ ตัวแรกนะครับ มันจะเป็นระบบควบคุมนะครับ ความเร็วนะครับ
ครับผม
อัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ
อ่าครับ
พร้อมกับระบบนะครับ ปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าครับพี่
อ๋อ
ให้อัตโนมัติ
ก็คือง่ายๆก็คือควบคุมความเร็วให้เลยเกิดมีรถคันข้างหน้าแบบตบมาเข้าเลนเราใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะลดความเร็วให้
รถเราจะลดให้อัตโนมัติเลยครับผมแล้วก็ครับ
อ๋อก็คือง่ายๆเราตั้งความเร็วคงที่ไปอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกลัวมาคอยเหยียบเบรกอะไรคือรถจะชะลอตัวให้เองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แถมเลือกระยะห่างจากเขาได้ด้วยนะครับผม
อ๋อ ปรับได้ สามถึงสี่ ระดับนะครับผมอ่าโอเคครับ
ใช่ครับ แล้วก็ระบบที่สองนะครับผมก็เป็นระบบช่วยนะครับควบคุมรถของเรานะครับ
ครับผม
ให้อยู่ในช่องทางเดินรถยนต์
อ๋อก็คือเวลาเราขับขับเนี่ยบางทีเราเผลอมองวิวหรือว่ากดโทรศัพท์นู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยก็คือมันก็จะประคองให้อยู่ภายในเลน
อืม ใช่ครับ ประคองครับมันจะมีการแจ้งเตือนปกติตามระบบเลยนะครับผม
อ๋อ อ่าก็อาจจะมีการแจ้งเตือนมีเสียงดึงพวงมาลัยกลับให้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็สามครับผม
ครับผม
เป็นระบบเรื่องของเตือนนะครับการชนรถนะครับอ่าและคนเดินข้ามถนนครับ
ครับ
พร้อมกับระบบช่วยเบรกให้เลยครับ
อ๋อ อ๋อก็มีคือเป็นระบบช่วยเบรกให้อีกทีนึงแต่ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าตอนนี้ของเราอ่ะตัวนี้ของเราไม่ใช้เรดาร์แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช้เป็น
ใช้เป็นกล้องแบบมีความละเอียดสูงนะครับผมก็คือฉลาดมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
สามารถตรวจจับนะครับผมจักรยานและมอเตอร์ไซค์ด้วย
จักรยานใช่ครับมอไซค์ได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้แต่เดี๋ยวนี้จะค่อนข้างละเอียดมากนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วแต่แต่คืนนี้ยังไม่ได้ก็คือในเรื่องของเด็กเท่านั้นเองนะครับผมอืม
ใช่ครับแต่ว่าแนะนำก็มองทางไว้หน่อยครับ ปลอดภัยที่สุดนะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็ต่อไปครับตัวที่อ่าตัวที่สี่นะครับผม
อ่ะ ครับผม
ก็จะเป็นระบบเอ่อเตือนนะครับ และช่วยควบคุมนะครับ เมื่อรถเราออกไปนอกเลนครับพี่
อืม อ๋อก็คือบางทีเราเขอเขอขับขับมันแถออกไปอย่างนี้มันก็จะประคองกลับเข้ามาให้เลยอืม
ใช่ครับ ใช่ครับจำได้ว่ามันจะมีการแจ้งเตือนตามระบบของตัวรถยนต์นะครับผม
ใช่ครับผมโอ้อย่างนี้ดีนะครับผมอ่า
แล้วก็ดีครับดีครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับตัวที่ห้าที่เคยมีนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นระบบนะครับ
ครับ
ปรับไฟสูงอัตโนมัติให้เรานะครับ
อ๋ออย่างอย่างเช่นบางทีเราขับขี่อย่างเงี้ยใช่ไหมน้องเก๋
ครับผม
แบบบางทีเราเปิดไฟสูงทิ้งไว้แล้วแบบบางทีเราลืมอื้อหือคันที่เขาสวนมาโมโหปี๊ดเลยใช่ไหมโอ้ยเปิดไฟสูงทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่เขาจะ เขาจะบอกว่าเรารวย
เราก็แบบว่าอันนี้มันเป็นระบบเหมือนกับมันเปิดให้เกิดมีรถเข้าสวนเข้ามาปุ๊บ
ช่วย ใช่ครับ
มันก็จะดับให้เองเลย
เขาก็จะยิ้มให้เราแล้วทีนี้ครับอ่าแต่ว่าตัวนี้ครับระบบพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะครับ
อ่าโอเค ยังไงครับน้องเก๋
เอ่อก็คือว่าตัวนี้ครับจะเป็นระบบเตือนนะครับ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ครับเฉพาะรุ่นเจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
ในกรณีที่อย่างรถคันหน้าเคลื่อนตัวออกไปครับ
อ๋อก็
ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนเรียกเราครับ ว่ารถคันหน้าไปแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อแล้วมีเสียงด้วย
ใช่ครับการแจ้งเตือนจะเป็นการดึงหูครับ
อ๋อแบบ
แล้วก็เป็นการตบศีรษะ
แบบหน่วงป่ะครับแบบหน่วงอย่างนี้ป่ะครับผมโอ้ย
แบบอ่าใช่ครับ
โอ้ยอันนี้
ตอนนี้
อันนี้หาได้ที่ไหนครับแบบนั้นนะครับผม
จะเป็นแฟนเราเองนะครับเมียเราเอง
โอ้ มนุษย์เมียอีกแล้วนะครับผม
ก็จะประหยัดค่าหมอไปนะครับตัวนี้ก็จะไม่เสีย
โอ้ยแต่แต่แต่เราก็จะเจ็บหูนิดๆนะฮะตึงๆหน่อยนะครับผม
<laughs> ใช่ ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อก็คือหมายง่ายๆเวลาเราติดไฟแดงนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเรานั่งเล่นโทรศัพท์แล้วเพิ่นแบบไฟเขียวแล้วรถคันหน้าออกไปปกติสมัยก่อนที่ไม่มีระบบนี้
ครับ ครับ ครับ
เขาก็จะบีบแตรเตือนเราด้านหลังโอ้ยเราก็ไอ้โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
จะบีบแตรให้เราใช่ครับ เขาก็จะชมว่าเรารวยเหมือนกัน
โอเคครับ
ใช่ครับ
<laughs> แต่นี่คือพอเราเตือนปุ๊บเราก็ออกไปได้เลยโอ้ยมันก็ดีนะครับผม
ออกได้เลยใช่ครับ ดีมากครับ
อันนี้ก็มีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นหมดทุกรุ่นเลยนะครับผม
ครับผม
โอ้ยดีดีเลยนะครับผมก็ง่ายๆครับอุปกรณ์นะครับผมสะดวกสบายนะครับขับขี่
ใช่
ดีเยี่ยมนะครับผมแถม ความปลอดภัย ระดับสูงเลยนะครับผม
เต็มระบบ smart ครับ smart
ใช่และอย่างเนี่ยมาทั้งช่อง charger wireless นะครับผมก็คือเป็นชาร์จแบบแบตเตอรี่ของมือถือแบบไร้สายนะครับ
ไร้สาย แค่วางนั่นเอง
อันนี้เป็นแบบสิบห้าวัตต์เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามีเฉพาะตัว Civic ตัวนี้เท่านั้นเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าชาร์จแบบ
อ๋อ
fast charge มากๆครับสิบห้าวัตต์นะครับผมปกติมีไม่ถึงก็เต็มที่ก็ห้าวัตต์ถึงสิบวัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับ อ๋อ อ๋อ แล้วพวกยู เอส บี ก็จะมีเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
มีครับก็คือมีด้านหน้าสองนะครับผมแล้วก็มีช่องนี่ครับ
ครับ อ๋อสิบสองวัตต์อ๋อ
เราเตอร์นะใช่สิบสองวัตต์แล้วก็พร้อมด้านหลังนะครับผมอ่าก็จะมีให้ใช่ครับ
เหมือนเดิม อ๋อ ด้านหลังมีด้วย อืม
โอ้ชาร์จจุใจเลยครับพร้อมช่องเก็บแก้วนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยไม่รู้อะไรนักหนานะครับผม
อืม อืมกินน้ำกันน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยพร้อมที่เท้าแขนนะใช่ครับมีที่เก็บของนะครับพร้อมกันนี้ครับผมมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับผมหรือเบรกโฮนะครับ
อืม เท่ครับอันเนี้ยชอบมาก
อ่าก็จะไม่ต้องมาคอยดึงใช้ลงใช้แรงอะไรแล้วกดเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับผม
อืม ครับผม
อ่าแม้กระทั่งแอร์เราก็เป็นระบบแบบ auto นะครับผมก็สามารถปรับเลยนะครับคนซ้ายขี้หนาวคนขวาขี้ร้อนอ่ะ ก็ปรับแยกกันได้เลยใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับเราจะขอออกไปนะครับ
อืมก็แยกกันได้
แนะนำนะครับผมเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์นะครับที่มาใน Civic นะครับ จี สิบเอ็ด แบบขุมกำลังแบบ ต้องบอกเลยครับเต็มพิกัดครับผมก็คือเต็มระบบเลยครับ
ใช่ครับ
แรงนะครับผม
คือเรียกว่าหนูลากช้างได้เลย
ใช่ <laughs> แรงและประหยัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ว้าว พี่หนึ่งเครื่องยนต์
ยังไงครับน้องเก๋
หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo มันดียังไงครับเนี่ย
โอ้โห มันดียังไงเหรอครับก็อันนี้นะครับผม
ครับ
Honda Civic ของเรานะครับให้ตัว หนึ่งจุดห้า Turbo มาตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผม
โอ้ตัวเริ่มต้นเลยครับ
ใช่ครับมาพร้อมกับขุมพลังนะครับผม
โห
ที่สูงมากๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับผม
อือหื
พร้อมกับแรงบิดนะครับสองร้อยสี่สิบนิวตันเมตรนะครับ
แรงจริงๆโอ้โหครับพี่
และประหยัดน้ำมันอยู่ที่ไหนอะน้องเก๋
สิบเจ็ดจุดสอง ครับผม
โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับ
ทองเป๊ะตามโบชัวเลยนะครับเราทั้งสองคนนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมและอันนี้นะครับผมของเรามาพร้อมกับสีนะครับผม
ไม่ดูเลยครับพี่ ครับ ครับ
ทั้งหมดหกสีเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันนะครับ
ครับผม อ่า
อ๋อไม่ใช่นะครับผมอ่าเล่นเองนะครับจบเองเลย
ครับผมสีแรกนะครับผมก็จะเป็นนะครับอ่าสีแดง
<laughs> ครับ
Ignite นะครับผมสีที่สองก็จะเป็นสีขาว metallic มุกนะครับ
ครับผม
สีที่สามก็จะเป็นดำคริสตัลมุกนะครับผม
อืม
สีที่สี่นะครับจะเป็นฟ้า Morning Mist นะครับ metallic เหมือนกันนะครับ
อืมสีใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้อ่าครับผม
สีใหม่ใช่ครับ แล้วก็สีที่ที่ห้านะครับก็จะเป็นเทา multi alloy นะครับผม
อ๋ออันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะครับผมอ่า
metallic ใช่ครับแล้วก็จะมีสีเงินนะครับ metallic นะครับก็จะมีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะครับผม
โอ้หกสีด้วยกันเลยนะครับผม
ใช่ครับ
และอันนี้นะครับผมของเรามาพร้อมกับราคานะครับผมที่ต้องบอกเลยครับตัว อี แอล นะครับอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม
อ่าครับผม
ตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับพร้อมกับออปชั่นขนาดนี้นะครับผม
ใช่ครับ เต็มมาให้ครับผม
อ่าตัวที่สองนะครับ อี แอล Plus นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
ครับผม
ตัวท็อปเลยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผม
ครับผม
ก็เลขเก้าซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเราจะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าใช่ครับผมและอันนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาทำคลิปนะครับผมประมาณนี้นะครับ
เลขเก้าครับ เฮงๆก็ไปข้างหน้าครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมก็อาจจะมีทำคลิป
พาไปเที่ยวพาไปเทส
ที่แบบไป ทดลองนะครับหรือ
ครับผม
test drive นะครับก็คือไปแนะนำการใช้งานจริงๆเลยนะครับแต่เนื่องจากตอนนี้
ใช่ครับ สถานการณ์บ้านเมืองเรา
สถานการณ์ใช่โควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังอาจยังไปทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าสถานการณ์มันเบาบางลงนะครับผม
เดี๋ยวจะจัดให้
เราก็ จะจัดให้เลยนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ครับพี่กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมกดตะไคร้เออซับตะไคร้ให้เราด้วย
ยังไงครับน้องเก๋ ซับตะไคร้นะครับน้องเก๋ถ้าปักตะไคร้นี่ไม่ได้นะครับผ่าแน่นอน
ใช่ครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ครับออกมาอีกเยอะๆนะครับผมให้ลูกค้าได้เห็นกันว่าถ้าวันนี้จะซื้อซีวิคแล้วมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ
ได้ ได้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้นะครับผมเซลล์หนึ่งนะครับผมแล้วก็เซลล์น้องเก๋นะครับผม
ครับพี่
ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ